เม็ดใส
เสียวไปหยังล่ะห้วย
เอาไปฆ่า
ตัวเลือตัวไม่นอนพี่น้องตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะไผ
ตัวผู้
เดี๋ยวเจ้าคือหัวจัก
มันไม่ค่อยเลย
มัน โอ้ย
สาม
เดี๋ยว
ยังไง
ห้วยบักโดงมานำหาตั้งแต่หมู่บ้านนี่มันเห็นนี่ตัวนี้ละน้องนกละ
มันจะนั่งหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถพ่อเจ้าจะคุยผมไปยังครับนี่
ถอยถอย
เมื่อไปต่อพ่อ
เออเจ้าละ
ก็เอิ้นเจ้าตัวเนาะ
โอ้ยกูจะฟรีคิกจักบาทได้มัน
โอ้ยจะฟรีคิกด้วย
มึงว่ามึงสภาพกูแจ้งตัวจักมันตีเอิญกูต่อพ่อเลย
เอิ้นหยังสั่น
โซจะได้เอิญกูเก้กูก็บ่ปาก
เก้คือท้องปลอมนี่ผม
เออ
เออเก้
เจ๊
กูสั่งเลย
เจ๊
ยัง
เจ้าจะคุยผมไปยังครับนี่
เอาไปขาดแต่งงานแต่งงานเขา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสิไปขาดได้จังไหนคุยผมข้างๆนี่แม่น
ค่อยเฮาค่อยเฮา
คุยผมนี่
ค่อยเฮา
คุยผม
ค่อยมึงแล้วมึงปอบมึง
ไอ้ คนเราคุยตัวนั้นตัวนั้นคนละอย่าง
คุยตัวนี้ครับผมเลี้ยงอยู่สู้เศร้าผมครับ
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อมาสดๆร้อนๆหมัด
เจ้าสิซื้อได้จังไหนผมคือบ่รู้เรื่องอีหยังเดี๋ยวนี้ครับ
ๆเอาสู้ขายของสู้ว่าปรึกษากันตั้งเป็นเด็กกับแม่สัว
เอาสื่อน้ำแม่
แสดงว่าเจ้าไปซื้อควายน้ำแม่ผม
เออซื้อน้ำแม่ตัวละไอ้ประการรักดอกละ
เจ้าสิซื้อควายผมไปเห็นหยังครับ
ซื้อไปขาใช้งานแต่งงานเขากันนังวะ
ปาดงานแต่งผู้ใดก็สิยิ่งใหญ่แท้ลมหอนควายวะนี่แม่
งานแต่งอีคำแก้ว
คำแก้วซะเลยเจ๊
คำแก้วลูกอีคำปองนั่น
จะบ้าทีวีอะไรเจ้า
เป็นไปบ่ได้
โอ้ยบ่ได้
เขาสิแต่งงานหนีจากผมบ่ได้ เขาบอกกับผมสัญญาเป็นมันเป็นหมอว่าสิแต่งงานแต่กับทศพลเพียงผู้เดียว
โอ้
เฮ้ยมึงรอภาคสองดีกว่าว่าลูกว่า
เหมือนไหมพ่อ เหมือนไหมพ่อไปใส่แว่นตาก่อนเหมือน
ไม่เหมือนครับ บ่ต้องครับ
โอ้ย
ยกมาเบิดลานก็บ่คือดอก
ทศพลนะครับใส่แว่นตานี่คือเลยเด้
โอ้ย บ่มึงบ่ต้องใส่แว่นตาดอก
ทศพลครับ
มึงบ่ต้องทนสะพน
เป็นหยังสัตว์
มึงน่ะมันสุดสะทน
ถ้าว่าลูกข่อยไปตัว
ปากดีมึง ที่ไปพ่อก็ไปก็ไป
ผมไปบ่ได้ดอกครับผู้สาวผมแต่งงานเราเป็นหยังเขาเห็นจังสี่ครับผม
แม่
ล่ะเอ้ยอย่าจะไปซ่าผู้ยิ่งดินบ่มีกระดูกมันก็ปีนไปปีนมาธรรมดาละ
ว่าไงแท้
คันบ่มีมังดูก็ไปโยกับแย่ก็ได้
โอ้
อยู่จังไหนเจ้าว่าแม่นผู้สาวเป็นแฟนมันเมีย
อ้าวถึงไม่ใช่เมียแต่ทำให้เพียได้ทั้งคืนเอาวะ
ผมบ่เอาดอกครับ
ยัง
มันบ่ได้หักกันบ่ได้เฮ็ดกันมันเฮ็ดกันบ่ได้ดอกครับ
ได้ถึงไม่มีลมให้ใช้แต่มีไหลให้ซบ
ไล่ก็ไล่บวมๆแล้วต่อไฟ
เอาบักปอบนี่แม้ถึงร่างกูจะบวม
เออ
แต่ภาพรวมกูน่ารักเว้ย
โอ้ย
ขัดกูดีดีมาก ที่ไปวะ
ผมบ่ไปดอกครับ
เอาไปยังจะอยู่ว่าไปละ
สัญญากัน
เขาสัญญากับผมเดี๋ยวนี้นี่
เขาอาจจะมีเหตุผลของเขา
เหตุผลมาบ่
ก็ เอาเรียกแห้งแท้
มึงมากับไผ
บ่ได้ว่าเจ้าเด้
วายคุ้ยกูเดี๋ยวนี้
อุ้ย มันจะได้ไหวพุ่นบ่
วายแล้วแต่เขายังวายรถวาย
ผมไม่ได้ผิดนะครับ
บ่ได้ผิดมึงยังได้ดังไหมวะ
อย่าเสียงลูกอย่าเสียง
ผมเพิ่งไปทำมานะพ่อ
ว่า
เห็ดมากกับบ่ลืนเจ้าดอกบ๊ายบาย
วายมึงวายมึงดังเลย
อยากรอไหม
บายเออนั่นซ้ำนั่นก็แล้วดอก
เออ เป็นไงปวด
เออ
คุ้ยกูงอนเสย ไปแล้วนะเด้อไปกินลาบคุ้ยน้ำกัน
กินยังไง
ครับ
แต่
มันเสียใจนะเนี่ย
เอากระสัง
ไฟมันบ่ดึงจะได้ไฟ
มันยังอีก
ไป
เนี่ย
ไปแล้ว
พ่อ คุ้ยคือมีสองขา
แม่นบ่ลูกผมไม่ได้สังเกตตัว เอาเป็นอย่างดอกย้อนความผู้หายย้อนความทุกข์ความจนเขาเลยหนีไปเอาไหม
เป็นจังไดบัดนี้ล่ะพ่อ
มาเอาทั้งว่างสะพุ่งก็ได้
ผู้ใดสิเอาผมหรือว่างสะพุง
แต่สิว่าหลงมีอยู่บ่แต่ว่าทนหนาวได้บ่ล่ะลูก
ได้คือเก่า
ได้อยู่เนาะ ฝากเพลงใหม่ของหนุ่มวิชิตชัยครับส่งความสุขพี่น้องกับงานเพลงที่มีชื่อว่าเหตุผลมาหมาครับให้พี่น้องมีความสุขกับการเบิ่งทีมงานประถมครับฝากงานเพลงใหม่เด้อพี่น้องครับ
ก่อนนั้นนะเขาฮักกันมาเจ้าว่าฟ้าเป็นใจ ลิขิตให้เฮาชิดไกล แล้วสิได้เคียงคู่นำกัน สิเขาเรือนหอบอกแม่พอวันงานอลังการ แต่พอถึงวันวานน้องกลับเปลี่ยนพันบอกกันแนวใหม่ จูงมือกับเขาบอกว่าเฮาบ่แม่นคู่กัน แล้วโทษลิขิตสวรรค์ให้เฮานั้นจบกันไป เหตุผลมา อยากสิว่าจึงได้ก็ได้ ไปโลดพากันไป บ่ต้องมา เหตุผล ลิขิตฟ้า หรือว่าภาคกัน สู้เหตุผลมัวๆที่เอามาตัวให้อายลบไป สั่งแม่นเจ็บคักคันบ่มาบอกกันก็ได้ คำว่าสัญญาอยู่ใส จะสร้างเหตุใดคนใจสู้ บ่เป็นหยังลาบ่โทษดินฟ้าอายพอ ทนได้ปัญหาของคนหลายใจมันเป็นทางไปของคนที่ตัว เหตุผลมา เลยมีค่ากับคนใจชั่วให้เศร้าเอาเขาเห็นผัวแล้วอย่าไปมัวกับไอ อีกเลย ลงขอฝากงานเพลงนะครับเหตุผลมานะครับของผมโด่งพิชิตชัยนะครับเป็นศิลปินใหม่ของทีมงานประถมบันเทิงศิลป์เมื่อนี้มาขอเป็นลูกเป็นเต้ามาขอเป็นพี่เป็นน้องอีพ่ออีแม่ชาววังสะพุงพี่น้องชาวเมืองเลยทุกทุกท่านฝากซื้อฝากเสียงฝากงานเพลงใหม่ของทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับเหตุผลมาฝากไว้ในเด้อครับผม ลิขิ ดินฟ้า หรือว่าภาคหรือสู้เหตุผลมัวที่เอามาตัวให้อายลบไป สมัยเจ็บพักพันบ่มาบอกกันก็ได้ คำว่าสัญญาอยู่ใส จะสร้างเหตุใดคนใจสู้ บ่เป็นหยังล่ะบ่โทษดินฟ้าอายพอ ทนได้ปัญหาของคนหลายใจมันเป็นทางไปของคนที่บ่รู้ เหตุผลมา เลยมีค่ากับคนใจชั่วให้เศร้าเอาเขาเฮ็ดตัวแล้วอย่าไปมัวกับไผ อีกเลย เหตุผลมา เลยมีค่ากับคนใจชั่วให้เศร้าเอาเขาเฮ็ดตัวแล้วอย่าไปมัวกับไผ อีกเลย งานเพลงเหตุผลมานะครับฝากไว้น้ำแน่ฝ่ายพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะครับผมหน่งวิชิตชัยเป็นศิลปินใหม่ของทีมงานประถมบันเทิงศิลป์
ครับผม
ฝากติดตามผ่านทาง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับพบกันใหม่ในช่วงลำเลียงกันแล้วกันครับผม
ให้พี่น้องมีความสุขกับการเบิ่งทีมงานประถมเมื่อนี้ฝากไว้ในใจพี่น้องทุกๆท่านครับเลยลุยลุย โอ้ยมันก็บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหน้ามันก็เปิดผ้าก็แนบต่ำพระเอกอ่ะ
โอ๊ยกระจักกับมันท่าผากก็ตกอกตกใจ
เห็นพระเอกวันหมาว่าเต้นหนีมานี่แม่
เอาผู้ไหนก็ดี
พระเอก
นงครับนง
โอ้อันนี้ที่พระเอกอ่ะ
พระเอกว่าพระเอกไม่ใช่หลูเรียงกับมึง
พระเอก
บ่
เอาพระเอกยังมาแหล่แท้
เอา เดี๋ยวยายเจ้าเบิงถือคนมาครับ
แล่กันแล่
น งวิชิตชัยนี่ครับ
เออ
ฮะ
หมอลำไม้ปฐม
เออ
นงมีสามนงเด้ปฐมเนี่ยเจ้าเบิงดีไป
ไผเนี่ย
เอามีโหนงในเนี่ยล่ะ
นงแม่ขั้วครับหัวละล้าน
เออ
บอก
ครับผม แล้วก็นงแดนเซอร์นี่ผู้แหล่ผู้ดำเลยนี่
เออ
ครับแล้วผมนี่นงหมอลำมาเทียบกับรถบ่ได้แหล่ บอกพี่น้องเมืองเลยไหมก็เจ้าสิเข้าใจผิดว่าคอยลำคอยแหล่
เออ
โอ้ไอตัวไม่แดดดอกลาขอโทษ
เนาะ ครับ เออ
ตัวเขียว
โต
พระเอกพระเอิกอหย่างก็ต้อง
ไอ้กุญแจรถนิสสันบอบิ๊กเอ็มกับฟอนเทียนะครับรับด้านหลังเวทีด้วยเด้อครับโยข้างหลังมีน้ำผม
กุญแจรถเสีย
ครับแมนครับโอ้ยลุย
แต่
ตกใจง่ายเนาะ
ไม่ค่อยตกใจตัว
เฮาว่าสิท่วงว่าโตงามโตสวยนี่ขนาดน้ำบ่อาบนะเฮ้ยยังหน้าใสปิ๊งเลยงามอีหลีเฮ้ย
โอ้ยประมาณนี้เอ้ยก็สวยกันอย่างคนสั่งก็มีคนถามสี่กันหลาย
บ่ได้เว่าไป
เสียไปจังไหนบุรรถบ้านจอดอยู่3 กิโล หิวของพะลุง
เสียหมองเดียว
เสียมึงหนังเอา
พี่น้องเมืองเลยเพิ่นว่าเจ้านาสิเศร้าเป็นกระเทยได้แล้วเศร้าซะมันบ่ดีดอกอีหลา
ไอ้ดีดเอ้ยการเป็นกระเทยมันไม่ได้เป็นง่ายๆมันไม่ได้เป็นคือจะจับสลากได้เดี๋ยว
ว่าจังสิเป็นยากบ่ได้กระเทย
ว้ายอีดีเดี๋ยวเป็นกระเทยไม่ง่ายเหมือนจับฉลาก
แม่นบอก
มันลำบากกว่าที่คิดมากเลยหนา
เป็นยากเด้อ
ต้องแจ๊บโคยใส่หน้าอกพร้อมกรีดตา
ตาลุโตน
โกนขนขาดูดสิวเสี้ยนเปลี่ยนเกงใน
มาเก่งได้กับเปลี่ยน
ตื่นเช้ามาต้องมาร์กหน้าและหมากผม
เออเข้าใจแล้ว
พร้อมยัดนมให้สมอารมณ์หมาย แล้วค่อยเดินบิดตูดอ่อยผู้ชาย
เออเห็นหยัง
พอได้ลายค่อยนัดซี่ รีสอร์ทเอ่ย
แม่ว่าเป็นตาเว้ายาเว้าอายพี่น้องเพิ่น
ข่อยบ่อาย
งานแต่งน้องน้องอีแดง
ข่อยก็ว่าสิมากินลาบกล้วยเสด็จเดี๋ยวนี้แม่
มันบ่ได้ขาดน้ำแรงหนีไปใส่บุ
เอาบ่ได้ขาดจะได้งานแต่งงานเขาต้องมีการล้มงัวล้มกล้วย
มา มาเหมียวมา อย่าสักซ่า งานแต่งการแต่งงานแทนที่สิเฮ็ดหน้าตาสดใสแล้วมึงสิห้องสิให้หาแม่มึงหยังกูถามมึงก่อน
โอ้ยเอ่ยเจ้าบ่าวกับเขาโคตร
จะเบาเขาไม่อยาก
เจ้าบ่าวเฒ่าซื่อๆน่ะตัวมันแห่งดีแมงตายไว้สมบัติก็สิตกเป็นของมึงไว้แม่ มันบ่ยากจังแม่นี่อยากให้เจ้าบ่าวตายไว้น่ะ แต่งงานปุ๊บเขาหอปุ๊บเซิงมันมือละ20 เที่ยวบ่เกิน30,000ก็ตายถอดตัว
ไปสิบ่ตายก่อน
เอาอีโผยปอบมึงไปว่าเซิงกันตายมีเด้อนี่แม่ เล่าผู้เฒ่าแล้วตายมึงแห่งเซิงแห่งเจริญก้าวหน้าตัวกูจะบอกให้การที่อยากให้เจ้าบ่าวตายไว้มึงอย่าไปเซิงธรรมดา ทุกคนธรรมดานี่ว่าแต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องปุ๊บนี่ใส่แต่ทาจระเข้กบดานมันเลยบ่ตายไง
เอามันยังมาทา
จระเข้กบดานนี่เขาเอิ้นทาบ้านนอก
ทา
แม่ยิ่งนอนไหนพอใส่นอนเทิงเต็งกันปับเรา แตกจากนั่นโอ๊ย ละเว้าไปน้ำเยสิยางถ่ายอยู่นี่ละนี่เขาเอิ้นว่าทาจระเข้กบดาน
โอ้เขาเรียกว่าทา
บ้านนอกบ้านหน้าเศร้าบ้านเศร้าซ้ำเขาใส่ทานี่แห้งไส้ลูกแห้งดกกูสิบอกให้ประเภทตายว่ามี ใส่แบบเย่นี่ละ ใส่แบบนี้แบบ ใส่โอ้ยขอบคุณน้องแม็กกี้เมืองหนองคาย
ใส่แบบท่าไหนน่ะ
ขอบคุณค่ะที่บ่ได้มา เขาเอิ้นว่าทาขี่เกียมตนคือ
ขี้เกียจตนคือแบบจังไหนอีกเอา
ขี่เกียมตนคือไหมล่ะเย่สิบอกให้
เออ
มึงเจ้าบ่าวเขาหอปุ๊บมึงจับเจ้าบ่าวแก้ผ้าแก้เสียออกเบิด แล้วก็เรียนอันนี้ให้มันแข็ง
แม่นยังล่ะนี่
ค่อยอีผียำนามึง วันหักเงินกูละติรอ200ฮะนี่
มึงแกบอกไปเด็ดขาด
หน้าตามึงหนาสิว่า
200มึงได้ยินอยู่
หน้าตามึงหนาสิว่าหูจักสลับโอพ่อคุ้ยยอยักษ์
เออโอ้โหเขาก็ย่อย
เข้าใจปะให้มันแข็งก็เลยแล้วก็จับเจ้าบ่าวนอนหงายให้มันสั้นยังสิบาดนี้มึงก็แก้ผ้าแก้เสียเบิดเหลือแต่ตัวรอนจนคือกัน เอาแป้งท่านี่มึงจะน้อยเห็นมันหมองออกหลอกจะน้อย
จังหอม
หลังจากนั้นมึงก็เงยยางปีนขึ้นไปเทิงคือผุดไป
เอาคือเปลี่ยนไปสูงแท้
ขึ้นไปเทิงคือแล้วก็นางซองมาเจ้าบ่าวนางซองจังสิ เจ้าบ่าวกับสั้นนี่มันบ่ มึงก็อยู่เทิงพุ่นนางตีขาจังหน่อย โดดลงมาบัดนี้ วนวนวนจับ จำมับใช้หำพงดองหมอยเพิ่งเบิด ท่อนั่นเจ้าบ่าวตายเสร็จบักกองดองสมบัติตกเป็นของมึง บาเสียกูจะพาไปถามเอี่ยกู นี่ในบักกอก
เป็นอย่างในหมกอก
หลอน
โอ้ขักมาอีอุจจาระสังหาร
ไม่ยังอุจจาระสังหาร
ขี่ขา
สอนน้องซอยหน่อยสิ
ได้คาหน้าหมกไป
ท่านได้อยู่
นี่อีหล่าคำแพงก่อนทอแทงเอาโลดเอาลูกเอาผัวมันมีแห้งขึ้นจีตายตัวมึงจิมาใส่ตะนิวสี่ทางกับของเด็ดยุ่ยพ่อปานนี้ นายิ้มแย้มแจ่มใสนางไว้
นางลงเจ้าบ่าวมายิ้มแย้มอย่างเดียว
ที่มามูมูมับมับแม่มันหยังอยู่นี่ก็นี่แหม่
นางลง
เสียงวงวงวง
เอาจักที่ญาติแม่มันหยังก็ดอกอะไร
โอ้
มันบ่มีงูดอกไว้หันมึงญาติหาพ่อมึงก็ดอก
บออันมามา เอาเสียหนูเอาเมียให้ดีแต่มามา
เป็นเกย์คือว่า
บักผีนำนามเอ้ยมึงจะอยู่หาพ่อมึงจะหอดป่านนี้ มันดีแล้วเอาเนี้ยมันดีกว่ามึงซักแล้ว
บอกลูกดี
แต่ละหยดล้วนจะมีคุณค่าลูกเอ้ยรักษาไว้กูนั่งเข้าห้องน้ำเหยียบตายจะลูกมึง ซักเมาไหลเห็นบ่มันเป็นช้างลูกเอ้ยหัวลกหัวหลอนหมดแล้ว
หนูจะเป็นโสดด้วยแม่มึง
มึงจะมาโสดแม่งอย่างนั้นนี้ มึงจะฮอดปีนาเรียนสงกรานต์น้ำเขาบ่เดี๋ยวนี้
เด็กน้อยเด็กน้อยจะฟาร์มเอาเต้นกับเก้าอี้ไปส่งวัดได้ละเอาไว้ก่อนไว้ก่อนมืออื่นสิมีงานต่ออยู่
เอางานอย่างนอ
งานศพเจ้าบ่าว
ที่หาเนี่ยก็เตรียมแผนการไว้
หำเอ
โอ้ย้
ย
มามี
มันดีแล้วเอาลูกเอาเมียอีพอเขาหมอตับมึงก็ฟันฟันฟันแม่มันเลยเว้ย
เอามีดไปฟันเขาสิบ่
เอามาฟันหัวมึงไอ้มีดนั่นน่ะ
ตาย
เอาหยังสัน
มึงจะไปหาพ่อมึงอีมีดนั่นน่ะมันไม่มันถางไง
เอาไปหยัง
โอ้ยกูเว่าบ่ได้บักผีนำนามึง
200อีก
มึงจะจงไว้หาแม่มึงหยังค่อยมึง
ป้าไปเลย400แล้วอีห่ามึง
กูน้อมเสียกูน้อมเอา300มึง
ปัน
เออฟันนั่งนี่กูว่าไหว
เอามามี
ไม่หยังอีก
เอาแขกคือบ่มีมางานเฮามามี
เอากูรวยกูบ่คบคน
ด้วยเบาใหญ่ ตูดใส่กัน
นางใสมามี
นั่งด่าด่ามึงละผีนำนา มึง มีลูกชายผู้เดียว
บ่เคยโอ้ยบ่เคยจะเสียนะ
เอาบ่เคยมึงโอ้ยบักผียำนามึงเอ้ยมึงคือบ่คือสังพอมึงเนี่ย
อะไร โอ้เอาป้าเป็นแบบไหนไหมหมา
โอ้ยชัวที่ได้แจ้งกวนกูปิ้นเหมือนมึงว่า เอา บัดดี หมอผีหวม
โอ้ยพากันหนาบ้าคักบ้าแน่เนาะบ้าหนังหน้าขี้นี่เนาะ
เนี่ย
เบิ่งอะไรสาระจริงๆเลย
เขาพาบานเนี่ย
ตัวไผออกมากมีแต่หน้าขี้หน้าขี้ เบิ่งแล้วก็ติดหนังง่อมแง้ม นี่อีลำเจียก
ไง
มึงก็ไม่ยังไม่แย่งตัวไอ้คำแก้ว
โอ้ยหมอนี่มันไม่อีน้ำเกียกเด้ นี่อีคำแก้ว อันนั้นแม่นอีคำขวดนั่น อันต่อไปแม่นอีโกยคำ
นี่กับคุย
เอาปูยะยับใกล้ลูกไผ่แล้วที่ล่ะ
เอาเจ้าบ่าวเจ้านี่แหม่
เฮ้ยจะเบา
เออ
โอ้ยหาตำป้อนเลย ตายแล้วตายแล้วมันก็ตายท่านี้จะเบาเข้าไปนี่นะ
เจ้าบ่าวก็
โอ้ยตายครับกู
เขาแล้วมันเป็นอย่างนั้น
โอ้ยอย่างพลาตกต่ำแท้นะ
โอ้บ่ว่าแต่อย่างพาราแล้วเขาก็ตกต่ำนะ
อดเอา
เอาสายสิญจน์อ้อมไว้
อ้อมยังอ่ะ
เอาสายสิญจน์อ้อมไว้ยังอ่ะ
อ้อมจิตอ้อมใจไว้นี่ละ
โอ้
ธรรมดาละคนเฮา บ่พ่อก็ต้องพ่อ มันจำเป็นละ รวยปานใดก็หนีบ่พ้นดอก ว่าละสุดท้ายของเจ้าบ่าวแล้วบัด
เอา เจ้าบ่าวแนวใหญ่
เอา
ว่าละ
ว่าละสุดท้ายของความเป็นหนุ่ม
บ่ ว่า อันนี้มันผู้ใหญ่เห็นทั่วที่กันแสงเติง
เอา
กอดหนังหนามึงใจดีมึงตายจะว่าเดี๋ยวนี้
เอา
ใครไอ้ของใจสูไปกินของเราหรือไง
ไปดีสมสุขเด้อถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
โอ้ยเว้าสะอาด
ข้าพเจ้าได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะเจ้าภาพมาเว้าเรื่องเจ้าบ่าวมื้อนี้พ่อสังเขป
โอ้
ยศได้ลาภหาไปไม่ได้แน่เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของเจ้าเขายังเอาเข้าหอไป
นี่กูละว่ามันเข้าเผาไฟกูจะตกใจเบิด
เอาอย่าห่วงอย่าใยเด้อบ้านตัดขาดจากแม่จากลูกเด้อ
เป็นอย่างจังเว้าจังซี่เดี๋ยวนี้
เอาตัดขาดจากแม่ก็เป็นจุ่มเททั้งเมียตัวบ้าน ที่เฝ้าแม่จนตายเฒ่าตายฆ่ากันอยู่นี่ เอาตั้งอกตั้งใจเด้อเอาน้ำมะพร้าวมาทำไมล่ะ
มันหยังอีก
เสียงข่อยบดีมาลองข้อยังหน่อย
วานจะมาล่างงานลูกข่อย
กับพ่อล่างอยู่หรอกว่าบ่มัน3 อาทิตย์หรอกบ่ว่าล่างอยู่นี่
มันหนาวธรรมดา
เอามันตั้งเป็นดอกลูกข่อยว่าจะห่อนหนาหนาวมากบ่ใครอาบน้ำหรอก
ตั้ง ธรรมดาละคนสะอาด เนาะ อาเสียเสียเมื่อเนมันเมื่อสันวันดี ข้าพเจ้ารู้สึกเฉยเฉย มือกระเทยห้อมกันกับแมนเมื่อนี้วันนี้ ต่อไปนี่สองเจ้าสิได้เอิ้นว่าผัวเมียเฟี้ยเฟี้ยเข่าย่ำมะแรงนำนำ ผัวไปค้ำเจ้ายาปากผัวบายดากให้เจ้าว่ามาเด้อว่า
เด้อ
อ่ะขอเชิญญาติเจ้าสาวพิจารณาผา
แน่ ผ่าหนังอย่าง
เอาผ่าเครื่องสมมาตัวบันแม่
ที่
สินมีสินไหม
มันแล้วนะเด้
ว่ามันผ่าบางสกุล
แล้วบังกับบังไว้ลูก
แล้วเบิดเจ้าเด็ก
แล้วแล้ว
ทำเร็วๆแม่สิพาไปบ่ายงานแล้ว
เอาบ่เฮ็ดบุญพร้อมติ
เอา <laughs> บ่แม่นงานแล้วนั้น
บอกเฮ็ดแนวใด
เอาที่เป็นเขยโคราชนี่ต้องไปบอกกล่าวแม่ย่าโม
เอาเจ้าเป็นคนโคราช